สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น อี บี เก้าศูนย์ห้า นะครับนี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ อี บี เก้าศูนย์ห้า นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับนี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ อี บี เก้าศูนย์ห้า นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อทางด้านหลังก็มีครบครันเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อไม่ว่าจะเป็น วี จี เอ ก็มีถึงสองช่องนะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มี วี จี เอ นะครับหรือว่าเหลืองแดงขาวสำหรับต่อคอมพิวเตอร์อ่าสำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี ขออภัยครับเหลืองแดงขาวนะครับหรือ เอ วี สำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับและมี Audio In นะครับถึงสองช่องนะครับแล้วก็ Audio Out หนึ่ง ช่องมีช่องเสียบไมค์นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ถึงสอง สองช่องนะครับ ยู เอส บี Type A กับ ยู เอส บี Type B แล้วก็ มีช่องต่อสายแลนนะครับสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อดู ข้อมูลออนไลน์ต่างๆนะครับแต่ผมยังไม่เคยลองนะครับยังไม่เคยเพราะว่าผมไม่มีสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตก็เลยไม่ได้ลองนะครับอันนี้ เอส วี จี เอ นะครับ มาดูเมนูปุ่มกดต่างๆนะครับปุ่มนี้ปุ่มซอสนะครับสำหรับ ต่อสายแล้วก็กดหาสัญญาณภาพที่เรา input เข้ามานะครับเช่นต่อจาก เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็กดซอสเข้าไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เมนูนะครับอันนี้ปุ่ม back กลับนะครับ อี เอส ซี นะครับ และมีเมนู Enter หรือโอเคกลางๆนะครับนี่ก็ลูกศรขวาซ้ายแล้วก็มี volume ลำโพงตรงนี้ได้เลยนะครับสัญลักษณ์ลำโพงเห็นไหมครับกดข้างบนก็ volume เร่งเสียงลำโพงข้างล่างก็ลดเสียงลำโพงนะครับนี่ครับ Epson EB เก้าศูนย์ห้า ครับ สามพัน ลูเมนตัวใหญ่ตัวแรงของ Epson เลยนะครับตัวนี้ในสมัยก่อนหนังกลางแปลงนะครับนิยมเอาเจ้า Epson ตัวนี้ไปฉายกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องเลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าศูนย์ห้า ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าจะแจ่มจะสว่างกันสักขนาดไหนนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับทดสอบกับจอ มุกเงินอย่างดีนะครับหนึ่งร้อยนิ้วนะครับคุณผู้ชมครับทดสอบกับจอมุกเงินหนึ่งร้อยนิ้วครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวทดสอบเล่นไฟล์ภาพยนตร์กันเลยครับคุณผู้ชมครับไปกันครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โห
खड्ग श्रेणी,
อืมสุดยอดครับคุณผู้ชมครับดูครับ
शूल श्रेणी,
โอ้โห เดี๋ยวมา ดูลำแสงครับ
आयुध गौरव समर्पणम।
ลำแสงนี้แจ่มสว่างพุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ Epson EB เก้าศูนย์ห้า ครับ สามพัน ลูเมนครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ มาดูลำแสง
ललिताय कट्टप शिक्षिता
ลำแสงนี้พุ่งจากเลยครับ
विशिष्ट सेना समूहम
โอ้โห ลำแสงครับคุณผู้ชมครับ
महाराज चरण वंदनम।
อือหือนี่ครับคุณผู้ชมครับ Epson EB เก้าศูนย์ห้า
उपविशः।
ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของความแจ่ม สุดยอดของความสว่างครับคุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับสุดยอดครับสำหรับเจ้า Epson EB เก้าศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี